ฟิตปึงปัง อึดถึกทนต่อให้อายุเยอะแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนวัยกลับไปอายุ ยี่สิบ ต้นๆได้ บอกเลยนะคะว่าเป็นกาแฟที่เพิ่มพลังแรงม้าได้อย่างดีเลยนะคะ กาแฟ เค ที โอ ตัวนี้นะคะทำมาเพื่อคุณผู้ชายที่มีปัญหาปลุกไม่ตื่นนกเขาไม่ขันเสื่อมสมรรถภาพนะคะ เสียบเข้าไปแป๊บๆอ่อนปวกเปียกในรูนะคะ อยากอึดถึกทน อยากฟิตปึงปัง อยากอยู่ทนอยู่ยาวต่อน้ำสองน้ำสามได้นะคะ ตัวนี้จัดไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สารสกัดเยอะแยะมากมายไม่ใช่กาแฟธรรมดาแต่เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะเนี่ยมีทั้งหอยนางรมมีทั้งกระชายดำเห็ดหลินจือถั่งเช่านะคะ แล้วก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลย คือกินแล้วได้เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเนี่ยน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เบาหวานก็กินได้ความดันก็กินได้นะคะ กินตัวนี้แล้วนะคะ ได้เรี่ยวได้แรงได้พละกำลังนะคะ ยังช่วยปลุกอารมณ์ทำให้เรานะคะ กลับมาคึกกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนะคะ ใครที่เสร็จเร็วเสร็จไวตัวนี้บอกเลยอึดทนนานแน่นอนวันนี้หนูจัดโปรพิเศษหนึ่งห่อมีสามสิบซองนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่เลย แถมน้ำยาล้างทำความสะอาดน้องชายให้ตัวนี้ลดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นอาการคันใช้แล้วหัวอมชมพู ใช้แล้วหอมใช้แล้วสดชื่นนะคะ ไม่มีขี้เปียกไม่มีปัญหาเรื่องสังคังเชื้อรามากวนใจนะคะเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้เลยนะคะสามร้อยเก้าสิบบาท แต่วันนี้นะคะ แนะนำโปรขายดีพี่ๆจ๋าซื้อสามนะคะ แถมตัวนี้ให้อีกสามขวดไปเลยนะคะ ซื้อสามแถมสาม เก้าเก้าเก้า สามแถมสาม เก้าเก้าเก้า ส่งฟรีจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาท เอาเงินทอนไปอีกหนึ่งบาท แล้วได้ไปทั้งหมดนี้เลยเซตนี้กินได้สามเดือนจ้า